มาจ้า วันนี้เรามาทอดเกล็ดปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆนะคะ ปลาตะเพียน ได้เยอะมากเลยค่ะ พอดี พ่อค้าเขาเอามาขายให้เนาะ เรา อดซื้อไม่ได้นะ อดอุดหนุนพ่อค้าไม่ได้เลยค่ะ เราก็มาอุดหนุนเหมาพ่อค้ากันเลยทีเดียวดูค่ะ อืม เราก็ มาทอดเกล็ดแล้วก็บั้งบั้งปลาตะเพียนเนาะ อืม เสียดายที่คุณยายยังไม่กลับมานะ ถ้าเกิดคุณยายกลับมาก็จะ เราก็จะได้กินปลาส้มนะคะ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่เขาเอามาทำปลาส้มเนาะ อืม เราก็ทำ บ้างบ้าง แล้วก็ล้างใส่ตู้เย็นนะ แช่แข็งไว้เนาะ เพราะว่า เราถ้าปลาตะเพียนนี่คือ คือไม่ชอบ ไม่ชอบตากแห้งนะคะ ชอบแบบว่า เอ่อ ทำใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เผื่ออยากต้ม เวลาเราอยากต้ม เราก็เอามาต้มยำนะคะ หรือปลาตะเพียนนี่คือบั้งทีๆนะคะ บั้งทีๆเพื่อที่ก้างของเขาจะได้แบบว่า ถ้าเกิดเราไม่บั้งถี่นะคะ เราก็จะทานยากนะคะ เพราะปลาตะเพียนนี่เป็นปลาที่แบบก้างเยอะก้างเล็กๆเนาะ แต่พอเราบั้งแล้วเนี่ย เออ กลับทานง่ายก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ อืม ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงแบบพอเราบั้งทีๆจากปลาที่แบบ เอ่อ กินยากนะคะ พอบั้งทีๆกลับกินง่ายนะคะ คือแบบไม่รู้ว่าก้างเขา เอ่อ ไปไหนหรือว่ารวมกันยังไงเนาะ ก็อันนี้ก็ไม่ ไม่สามารถจะบอกได้เนาะ เพราะปกติ อ่า เป็นคนที่ชอบทานแต่ปลานิลเนาะ เพราะว่าปลาตะเพียนนี่ก้างเขาเยอะไงคะเพื่อน ก้างเขาเยอะ แล้วก็ แต่พอเราลองมาทำบ้างๆทีๆ เออ ทาน เออ ทาน ทานได้นะ ทานง่าย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ปลาตะเพียนเนี่ย เอาไปทำปลาส้มนี่ โอ้โห อร่อยจริงๆ อืม คลิปนี้ก็ อ่า พาเพื่อนๆ มาทำปลาตะเพียนเนี่ย ปลาตะเพียน ปลาเนี่ยก็มีไข่แล้วนะคะ ไข่เต็มท้องเนาะ อืม ฝนตกน้ำขึ้นนะ น้ำขึ้น แล้วก็ อ่า เขาก็ไป ใส่รอบหรือใส่กระชังหรืออะไรของเขาเนี่ยค่ะ อืม แต่เขาก็เอามาขายนะคะ ลูกพ่อค้าก็จะเอามาแต่ที่บ้านเรานะคะ อืม มาทีไรก็เหมาหมดทุก ทุกทีเลยนะคะ อืม เราก็ทำเพลินไปเลยค่ะ ใครอยากได้ปลามาเอานะคะ ปลา ปลาตะเพียนค่ะ ปลาตะเพียนตัวกำลังงามๆสวยๆ เหมาะในการเอาไว้ต้มยำหรือทำลาบหรือทำอะไรได้หลายๆอย่าง หรือนึ่งก็ได้นะ คลิปนี้ก็มาบอกทุกคนนะคะ มา อ่า ทำปลาแล้วก็ทุกคนชอบก็ขอ